กระบวนการเลือกตั้งของ เมียนมาเนี่ยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งใน การหาทางออก ทางการเมือง นะครับมีความไม่ชอบธรรมนะครับอาจจะถูกมองว่า ไม่มีส่วนร่วมของทุกฝ่ายนะครับเราก็อาจจะต้องเคารพในเรื่องของการที่ กระบวนการ ในการหาทางออกของเมียนมา แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะ รองรับหรือว่ารับรอง กระบวนการเลือกตั้งของเมียนมา คือเราก็คาดหวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะ มีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เท่าที่จะมากได้ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรก็ตามเนี่ย มันจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ที่จะนำไปสู่สันติภาพอย่างยั่งยืนในเมียนมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ ต้องการที่จะเห็น กลุ่มหรือฝ่ายต่างๆของเมียนมาเนี่ยฝ่ายขัดแย้งต่างๆเนี่ยเข้ามาหันหน้ามาเจรจาหารือกันนะครับ ให้มากขึ้นทั้งนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนของเมียนมาเอง